พระอาจารย์สิงห์ ต่อมาพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม หรือเจ้าคุณญาณวิสิทธิ์ กับพระอาจารย์ดำ ศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้เดินธุดงค์มาที่บ้านนาสีดา เป็นที่ประหลาดว่าที่วัดบ้านนาสีดาก็มีพระจำพรรษาอยู่ แต่คณะพระธุดงค์ของพระอาจารย์สิงห์ ท่านกลับไม่แวะพักที่วัดแห่งนั้น แต่ท่านกลับมุ่งตรงมายังหมู่บ้าน และขอพักที่ของหนุ่มเทส เหมือนกับว่าจะมาโปรดหนุ่มเทสและครอบครัว ด้วยสถานบ้านหลังนี้ใจบุญเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อมีพระธุดงค์มาโปรดอย่างนี้ ก็นับเป็นกุศลมหาศาล ทุกคนในบ้านได้ปฏิบัติกับพระเหล่านั้นด้วยความเคารพเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง พบพระธุดงค์ครั้งนั้น หนุ่มเทสได้รับคำสั่งสอนจากพระอาจารย์สิงห์ด้วยธรรมหลายประการ ช่วงระหว่างที่พระอาจารย์สิงห์พำนักอยู่บ้านนาสีดา พิษไข้ป่า หรือไข้จับสั่นที่ท่านอาจารย์สิงห์เป็นอยู่ก่อนหน้านั้นได้กำเริบขึ้น ฉะนั้น ท่านจึงป่วยตลอดเวลา พระอาจารย์สิงห์พักรักษาตัวอยู่บ้านนาสีดาได้ราวสองเดือนเศษๆพอใกล้เข้าพรรษา ท่านจึงได้ไปจำพรรษาที่วัดร้าง บ้านนาบง ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย หนุ่มเทสก็ได้อาสาเป็นลูกศิษย์ตามไปคอยปรนนิบัติรับใช้อยู่ด้วย ในพรรษานั้น พระอาจารย์สิงห์อาพาธเป็นไข้ป่าตลอดพรรษา แต่ท่านก็ยังอุตส่าห์หาเวลาสอนหนังสือ ช่วยอบรมสั่งสอนในหลายสิ่งหลายประการ เมื่อใกล้ออกพรรษา พระอาจารย์สิงห์ประสงค์จะกลับไปบ้านเดิม จึงถามหนุ่มเทสว่า เธอจะไปด้วยไหม ทางไกลและลำบากมากนะ หนุ่มเทสตอบอย่างไม่ลังเลว่า ผมไปด้วยครับ หนุ่มเทศ จึงขออนุญาตพระอาจารย์สิงห์ ไปกราบลาบิดามารดา และญาติผู้ใหญ่ทางบ้านนาสีดาเสียก่อน บิดามารดา เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ดีใจมาก ที่ลูกชายฝักใฝ่ในทางศาสนาอย่างนั้น เทศเรี่ยวแรง ออกจากบ้าน ติดตามพระอาจารย์สิงห์ธุดงค์ไปในป่า เพื่อแสวงหาความวิเวก ออกจากท่าบ่อ ก็ลุยน้ำลุยโคลน บุกพงดงป่าไปเรื่อย ระหว่างทาง พระอาจารย์สิงห์ พิษไข้จับสั่นกำเริบขึ้นอีก ท่านต้องนอนบนห้างนาบ้าง ใต้ต้นไม้บ้าง ทำการพยาบาลเท่าที่จะทำได้ พออาการทุเลาลง พระอาจารย์สิงห์ ก็ออกบิณฑบาตมาเลี้ยงชีพ หนุ่มเทศ ซาบซึ้งใจเป็นยิ่งนัก เวลานั้น หนุ่มเทศเรี่ยวแรง มีอายุย่างเข้าสิบแปดปี มีความซาบซึ้งในพระธรรม และมีความเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง จึงขออุปสมบทเป็นสามเณร ซึ่งพระอาจารย์สิงห์ก็มิได้ขัดข้อง และจัดให้ตามความประสงค์ของหนุ่มเทศ โดยนิมนต์พระอาจารย์ลุย แห่งวัดบ้านแคงใหญ่ เป็นพระอุปัชฌาย์บวชหนุ่มเทศเป็นสามเณร ต่อมาไม่นานนัก